ผมรู้สึกว่าวันเนี้ยคนไทยแบบโคตรรักกันเนาะ
ค่ะ
โคตรรักแผ่นดินเลยพี่เพราะเห็นว่าพอเกิดเหตุการณ์ปะทะกันที่ทหารไทยเขมรเนาะที่ช่องบกคนไทยตื่นตัวมากในการที่จะร่วมกับทหารในการปกป้องอธิปไตยของชาตินะพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เห็นไหมสุดยอดผมว่าเนี่ย
คนไทยนี่รักชาติ รักชาติจริงๆแล้วลึกๆเนี่ยคนไทยรักชาติแบบเกือบจะทั้งประเทศน่ะรักชาติ
ใช่ ใช่ใช่
นะคะ แต่เพียงแต่ว่าวาทกรรมของนักการเมืองนี่แหละ
ไอ้นักการเมืองขี้ข้าอเมริกาไงพี่
หรือ อ่า อะไรเงี้ยมัน
อ่า
มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เออ จริงหรือไม่จริง จริงหรือไม่
อ่าอ่าอ่า
อะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับเราเอามดเข้าไปอยู่ในขวดโหลอะ
ครับ
ถ้าอยู่ในขวดโหลนี่มด มด มดมันจะอยู่อย่างสงบนะแต่ถ้ามีคนไปเขย่าเงี้ย
ครับ ครับ
อ่า มันก็จะมากัดกันเองเงี้ยนะ
ครับ
คนไทยก็เหมือนอย่างนั้นแหละ
ก็พี่เห็นไหมวันเนี้ยคนไทยตื่นทั้งประเทศอ่ะแล้วช่วยติดแฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดนะพี่อ่า
ใช่ อ่าอ่า ใช่ คือเชียร์ให้รบเลยอ่ะ
เออ
เชียร์ให้ยึดแบบว่าจังหวัดเก่าๆที่เคยเป็นของไทยกลับมาได้ซ้ำ
ครับ
นะ เพราะนั้นน่ะ แต่ตรงนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเราก็จะไม่
ละเอียดอ่อนคือ
เราก็จะไม่นั่น
เริ่มต้นมันต้องด้วยการเจรจาก่อนแต่วันเนี้ยเราเจรจาเขาก็ไม่ยอมเจรจากับเราเขา
ใช่ใช่ อ่า
จะเอาอย่างเดียวเลยเขมรนะพี่ใช่ไหมแล้วที่สำคัญคือเขาได้ลุกล้ำอธิปไตยของชาติเรามาสองร้อยเมตรจริง
ใช่ใช่ ใช่
ทหารไทยก็ต้องสกัด
อืม
แล้วเกิดการปะทะกัน
คือทำตามหน้าที่เขาตามเขาทำตามยุทธวิธีนะ
ถูกไหมพี่ ใช่ ใช่
ทหารเนี่ยเขาเรียนมา
ครับ
ตำราพิชัยสงครามอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียนมาแล้วก็ฝึกปฏิบัติจริงๆพิธาเนี่ยได้เรียนมาไหมได้ฝึกทหารมาไหม
ใช่ ถูก กลุ่ม กลุ่มการเมืองฝั่งเนี้ยกลุ่มการเมืองที่ด้อยค่าทหารตลอดเนี่ยก็บอกว่าพวกคุณคลั่งชาติพวกคุณบ้าสงครามเหรอนี่ไม่ใช่สงครามนะครับนี่คือการปกป้องอธิปไตยของชาติในเมื่อเขารุกมาเราก็ต้องโต้ตอบกลับนะครับใช่ไหมครับเออมันคือสิ่งที่ควรทำครับ
อะไรเงี้ย อ่า อ่าค่ะ ใช่ใช่ มันมัน มันมันเป็นยุทธวิธีที่ที่จะต้องทำ
ครับ ถูกครับ
นะ ที่ต้องทำ
เพื่อที่จะรักษาอธิปไตยของชาติไว้ครับ
ใช่ แล้วมันเป็นหลักที่ถูกต้องด้วยนะ
ครับพี่
ที่ทหารเขาพยายามทำเนี่ย มันเป็นหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
นะ ไม่ได้ผิดกฎหมายระหว่างประเทศนะ
ครับ
ก็คือจากเบาไปหาหนัก อะไรเงี้ย
ครับ
ประมาณเนี้ย ใช่ไหมคะ
คือวันนี้
อ่า
พี่คิดว่าทหารทำถูกต้องแล้วพี่เนาะ
ทำถูกต้องแล้วค่ะทำถูกต้องแล้วนะคะ
ถูกต้องแล้ว ครับ
พิธาก็ยังไงมีไว้ทำไมใช่ไหม
มีมีวันนี้มีคนเนาะออกมาพูดเยอะพี่ธามีทำไมเนาะ
<laughs> ถ้า เอ่อออกมาพูดเยอะค่ะ
เออ
ออกมาพูดเยอะ
ครับ